โอ้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ มิงกับอาร์ตจะไปตรวจโควิดก็เลยจะมารีวิวการตรวจโควิด แบบในรถ ไปดูกันเลย เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ถึงแล้วไปทางไหนวะ
มันได้ชู
ทางนี้เหรอ เออกำลังเข้าไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ไงเขาเรียกแล้วแป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวมารีวิวต่อ
707นะคะ เหมือนกันเลยไหมคะคุณลูกค้าไข้ไอเจ็บคอไม่มีเหมือนกันใช่ไหมคะ โอเคก็คือไปสนามบอลมาแล้วมีผู้ติดเชื้อทั้งคู่นะคะ
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เขาซักประวัติแล้วเราก็จะได้แบบนี้มาเขาจะบอกว่าให้จ่ายเขาจะบอกว่ามีให้เลือกระหว่างเงินสดแล้วก็บัตรเครดิตแล้วก็โอนใช่ไหมเราเลือกโอน แล้วก็เลือกขอใบแพทย์ด้วยถ้าเป็นใบแพทย์ก็จะเพิ่มก็จะเป็น 4,150 คนละ 4,150 นะทุกคนนี่ ก็แค่ขับรถอย่างเดียวอะ นี่เดี๋ยวให้ดู เขาอยู่ไหนวะ คืออยู่แค่บนรถจริงๆอันนี้คือดีอะเออ
ตรงไหนต่อ
นี่แน่เลยเธอเดี๋ยวเขาก็เรียกอะ นั่นแหละยังไงเดี๋ยวทุกคนมารีวิวนะบุยนี่นะคะเราก็รอตรวจอยู่นะเขาก็เอาบัตรประชาชนแล้วก็แบบเดี๋ยวมาพูดรายละเอียดที่หลังตอนตรวจเสร็จดีกว่านี่ เธอเป็นไงบ้าง ไม่มิงไม่ชิวอ่ะมิงกลัว เขามาแล้วเขามาแล้วตอนนี้นะคะกำลังโอนตังค์นะคะ ทั้งหมด 8,300 ป่ะ
Oh my god.
มีรถมาต่อข้างหลังไป
<laughs> รู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะใจหายแบบเพิ่งเข้ามาไม่ถึง5 นาทีต้องโอนตังค์ แต่ว่าคุ้มอ่ะเออแต่ว่ามิงว่าคุ้มนะแบบไม่ต้องลงไปยุ่งกับใครอ่ะนี่ก็มีรถคันอื่นนะคะรถคันนี้เขาก็มารอแล้วก็มีคันนี้ แล้วก็มีคันข้างหลังอีกนี่นั่นแหละ โอ๊ยมันจะเจ็บปะวะตอนแรกมิงว่ามิงไม่กลัวแล้วตอนนี้มิงกลัวมาอาร์ต <laughs> มิงเสียว ทุกคนเป็นกำลังใจให้มิงด้วยนะ
บอกคือไม่ออกจริง
ทุกคนอันนี้คือใบเสร็จ รับเงินนะคะที่เราจ่ายไปนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
A few minutes later.
เครียดอ่ะ
อ่า อันนี้จะรู้สึกอยากขย้ำนิดนึงนะเพราะว่าเชื้อมันอยู่ในลำคอนะครับ
ไม่คือ
น้ำตาไหล
อันนี้เจ็บจริง มันยักกว่า
ถ้าไม่ไหวยกมือขึ้นนะห้ามทำหน้าหนีให้มันมือสั่นนะ
นิดนึงนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนิดเดียว
ทนนิดนึงนะ
ยัง
เอามือปัดนะอดทนนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ต้องเข้าลึกนิดนึงเพราะว่าเชื้ออยู่หลังโพรงจมูกครับอีกข้างนึงครับ
น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลเลยครับโอเคทนนิดนึงนะ
ไม่ต้องน้ำตาไหลเยอะถ้าน้ำตาไหลคือไม่ถึง
น้ำตาไม่ไหลคือไม่ถึงนะครับมาไม่ถึง น้ำจิ้มหลังโพรงจมูกเลยนะครับ
เกี่ยวอยู่
เอาสิครับ เห็นน้ำขึ้นนิดนึงนะครับ
ได้อยู่ปะ โอ๊ยน้ำตาไหล ฉันบอกแล้วน้ำตาไหล
เรียบร้อยนะครับผลไม่เกิน12 ชั่วโมงนะเจ้าหน้าที่โทรแจ้งนะครับครับผมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มิงจะมาสรุปย่อๆ หรือว่ารีวิวย่อๆ ในการตรวจโควิดครั้งนี้ การตรวจโควิดของมิงครั้งนี้นะคะ ก็คือการตรวจแบบ drive thru นะคะ ก็คือตรวจอยู่บนเอ้ยตรวจอยู่แค่บนรถ เอ้ยไม่ตรวจแค่บนรถ เราอยู่บนรถแล้วเขาก็ตรวจเราไม่ต้องลงไปไหนเลย ก็คือมิงอะขับรถ ไม่ใช่มิงอาร์ตขับรถเข้าไปใช่ไหม แล้วเขาก็จะถามว่ามาตรวจโควิดใช่ไหมคะ มิงบอกว่าใช่บอกเขาก็เลยขอบัตรประชาชน มิงก็เลยให้ไป เอ้ย ตอนแรกเขาถามว่ามาตรวจกี่คนคะ มิงบอกว่า2คนค่ะ เขาบอกว่าขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ มิงก็ให้ไป เสร็จแล้วเขาก็ซักถามประวัติว่าตั้งแต่วันที่1ธันวา มิงกับอาร์ตได้ไปไหนมาบ้าง มิงกับอาร์ตก็ไม่ได้ไปไหนอะ นอกจากหน้าหมู่บ้านเซเว่นหน้าหมู่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ มีสนามบอลเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอะไรเงี้ย เขาบอกอ๋อ โอเค เขาก็ซักถามประวัติเสร็จแล้ว ก็คือมิงกับอาร์ตนะประวัติมันเหมือนกันไง มันก็เลยง่าย เขาก็เลยแบบเหมือนกันใช่ไหมคะ เขาถามมิงเสร็จของอาร์ตมันก็เหมือนกันใช่ไหม แล้วเขาก็ให้อาร์ตอะขับรถไปข้างหลังใช่ไหม พอไปข้างหลังเสร็จแล้วอะ มีเจ้าหน้าที่ข้างหลังอะขอบัตรประชาชนมิ้งกับอาร์ตอีกรอบหนึ่ง เขาก็ไปทำประวัติอะไรอีกสักอย่างนี่แหละ เหมือนจะไปเอาเกี่ยวกับที่ทำประวัติเกี่ยวกับที่ใส่เช็คจมูกปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม พอเสร็จแล้วอะก็รอประมาณ10นาทีเขาก็มาตรวจเว้ย ตรวจมิ้งก่อนเว้ย คือแบบ มันเป็น พูดยากอะมันไม่เจ็บอะคือปากไม่เจ็บเว้ย จมูกมิ้งก็ไม่เจ็บเว้ย แต่พอดึงออกมา คือมิ้งร้องไห้ คืออาร์ตก็ร้องอะแต่มันไม่ได้เจ็บอะคือน้ำตามันไหลหยดลงมา แต่มันไม่ได้เจ็บนะทุกคน คือแบบไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย พอเสร็จแล้วเขาก็บอกว่ารู้ผลภายใน 12 ชั่วโมง เขาอาจจะโทรมาแจ้ง ถ้าเกิดมิ้งกับอาร์ตไม่ติดอะเขาก็จะให้มาเอาใบรับรองแพทย์ แต่ถ้าคือติดอะ นั่นแหละ ประเด็นเลย ยังไงเป็นกำลังใจให้มิ้งกับอาร์ตด้วยนะคะทุกคน